วันนี้ทางกองพันทหารราบที่สองก็ได้เปิดหลักสูตร ที ทริปเปิล ซี ขึ้นมานะครับ เพื่อศึกษาการดูแลผู้ป่วยในการบาดเจ็บทางยุทธวิธี วันนี้จะทำการเจาะปอด การเจาะปอดเราก็ใช้อุปกรณ์ ใช้เข็มเจาะปอด เข็มขนาด สิบสี่ ความยาว สามจุดสองห้า นิ้ว แล้วก็ลูกโป่ง ถุงมือ ลูกโป่ง ถุงมือ แล้วก็ซี่โครง ส่วนลูกโป่งเนี่ย เราจะใช้ลูกโป่งติดเทปขึ้นมาเพื่อให้เพื่อไม่ให้ลูกโป่งแตกขณะเจาะทันที จะได้ความรู้สึกเสียงฟู่เหมือนเจาะจริง นี่คือเข็มที่ใช้ในการเจาะ เชิญเจาะได้เลยครับ ถอดปลอกออกมา ดึงเข็มออกมา กำหนดจุดจุดที่ต้องการเจาะ เจาะในช่องซี่โครงซี่ที่สอง เจาะเหนือขอบของซี่โครงที่สามตัดกับแนวกลึ่งกลางของกระดูกไหปลาร้า ทำการเจาะ ขณะนี้ลูกโป่งก็เริ่มยุบตัวลง ตอนนี้ลมก็ออกจากในช่องปอดหมดแล้ว คนไข้ก็หายใจได้ ครับ